สวัสดีครับ ผมเอิร์ธพีรพัฒน์ครับ
สวัสดีครับผมมิกซ์สาภาพครับผม
วันนี้ THHeadline มี mission มาให้เอิร์ทมิกซ์ค่ะ
ครับ
โอเคเราจะให้เลือก
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรสุบ
ต้องคนละอันใช่ปะ
เอาเอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่งหนึ่ง
อ่ะ งั้นมิกเอาสอง
ขายซีรีส์เรื่อง Ossan's Love Thailand รักนี้ให้นาย ด้วย character พ่อค้าไลฟ์สดสามสิบวิ พร้อมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าครับ วันนี้นะครับ เรามีเรามาพบกับนะครับ Ossan's Love Thailand รักนี้ให้นายนะครับ ผมบอกเลยว่าสนุกมากครับ มันมาก แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีพี่ชาคริตมีพี่ดาด้า มีพี่จตุรงค์ด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดแน่นอนครับว่าวันจันทร์นี้นะครับผมวันจันทร์นี้เท่านั้นนะครับหกมกราคมนี้ทางช่องเอ็มยี่สิบห้าครับ หรืออยู่ดูย้อนหลังได้ที่วิวสี่ทุ่มครึ่งนะครับผม มีอีกมีอีกสวัสดีครับ ผมมาอีกอีกรอบนึงครับผมเอิร์ธพิรพัฒน์ครับผมรับบทเป็นเฮงนะครับผมผมบอกเลยว่าเฮงเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าจะเขาจะดูตุ้มๆตอบนะครับบอกเลยว่าเขาสู้งานสู้การมากนะครับ ผมบอกอยากให้ทุกคนได้ติดตามกันนะฮะ
ลมหายใจสุดท้าย
เอออันนี้อะไร
อุ้ยทำไงวะอันเนี้ยคอมิกยากอ่ะทำไมเนี่ย
ร้องเพลง
ร้องเพลงช้างในเวอร์ชั่นช้าให้เศร้า
โอ้โหง่ายมาก
จริงเหรอยากว่ะ
ถือให้ถือให้
ร้องยังผิดผิดถูกถูกๆอยู่ ช้างมีหกหรือมีแปดนะ ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตา หางยาว เฮ้ยได้แล้ว
เอ อ
ก็มันยากอยู่นะพี่อันเนี้ยอันนี้ยากจริง
ความวุ่นวายในเรื่องเป็นยังไงบ้าง
ตัวเฮงเนี่ยบอกเลยว่ามีคนมาแอบชอบมีคนมาแบบอยากจะรักเฮงเนี่ยทั้งสองคนทั้งหัวหน้าคงเดชแล้วก็โมโม่ซึ่งรับบทเป็น
มิก
มิกนะครับผมแค่นี้ก็วุ่นวายแล้ว แล้วก็มารักเกิดในออฟฟิศออฟฟิศเดียวกันอีก แล้วที่สำคัญพ่อแม่โมโม่ก็ ก็อะไร
ก็เป็นตัวละครที่น่าค้นหามากๆเลยแหละ
ใช่เขาจะโอเคไหมหรือเขาจะไม่โอเค ก็ต้องมาดูกัน
อืม
นี่แหละคือความวุ่นวายของ Ossan's Love Thailand นะครับผมแต่
ใช่
ยังมีมากกว่านั้นอีก ไอความวุ่นวายคือในเรื่องของเนื้อเรื่องที่มันมีความ โอ้โห ตุปะตุเป๋สมกึกสมกักไม่ยอมไปไหนสักทางนึง หรือว่าไอ้บ้าเอ้ยเราไม่ทันคิดว่ามีทางนี้ด้วยแต่ทางนี้ซึ่งไม่ดี
โอเคแล้วไงต่อ
เออ inner มาปะ
inner มาละจังหวะนี้
เออ ครับก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูกัน เพราะว่ามันแบบวุ่นวายจริงๆครับผม
อืมครับผม
แฟนเขาบอกว่าเรื่องนี้มิกเหมือนเล่นเป็นตัวเองเลย
ไม่เรื่องนี้ไม่ได้เล่นเป็นตัวเองเรื่องนี้จริงๆมันมีความยากอยู่เพราะว่าโดย personal เลยนะผมไม่ได้เป็นคนเรียบแบบนิ่งๆเงียบๆเหมือนในตัวละครโม่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีอาศัยตัวเองเยอะอยู่ในเรื่องแบบว่าเวลาแบบ ต่อสู้กับหัวหน้าเวลาปะทะฝีปากหรือว่าหรือว่า ผมว่าจริงๆแล้วใช้เรื่องของความ strict ในในตัวเองอะมาเล่นเป็นตัวละครโมอะไรเงี้ยได้ใช้อยู่แต่ว่านั่นแหละเหมือนที่พี่เอิร์ธบอกว่าเรื่องนี้มันมีความซับซ้อนเยอะมากแล้วก็จริงๆแล้วมีหลายๆเส้นสายความสัมพันธ์ในหลายๆตัวละครแล้วก็อีกเส้นหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ดูคือเส้นเฮงโม่แล้วก็คงเดชอยากให้ทุกคนเห็นว่าการฟาดฟันครั้งนี้มันเป็นยังไงมากกว่าอืม
แล้วตัวโม่มีวิธีทำอะไรให้มัดใจเขาได้คะ
อ๋อเราใช้
ทำอาหารเหรอ
เราใช้ความเป็นแม่สีเรือนของตัวละครโมโม่อ่า
เราใช้เมนูอะไรมัดใจเขา
ใช่ อ่าเขาอ่าไข่
ไข่ไข่ข้าวห่อไข่ไข่ห่อข้าวอะไรวะ
ไข่ยัดไส้
เออข้าวไข่ยัดไส้อันนี้คือเมนูลับเมนูที่เราทำให้เขาเนี่ยหลงรักเราได้เลยอืม
เราขอสักท่อนฮุกหน่อยได้ปะแต่ฮุกนี้เราอยากให้พี่เอิญลองนะ
หาแล้วทำไมต้องเป็นชัดเต้นล่ะ
เธอมันเป็นสายแดน
เออ
เอาท่อนไหนเอา
เมลอน
ลองกันนะลองกันนะ
ท่อนไหน พอมีความรัก
อ่าโอเค
อ่ะแต่ผมไม่รู้ผมเต้นตรงหรือไม่ตรงนะ
เธอเต้นตาม
โอเค
หนึ่งหนึ่งสองสามพอมีความรักก็อยากจะมองเท่งมองชวนเธอมาถงลงทงได้เหมือนกระทงลงทางตุปะตุเปยังแกกินกบขึ้นเขาเอาอย่างนี้นะเราสงสัยจะต้องขึ้นคานโอ้โหไอ้สมกึกสมกักสมกึกสมกักอึกอักจริงโว้ยสมกึกสมกักสมกึกสมกึกกึกกึกกัก
แต่โถแต่ว่าถ้าแก่เมื่อกี้ถูกแต่มีท่าผิดอยู่นิดนึงเออ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีชาว THHeadline นะครับผมยังไงก็ผมโตธินพันธ์ครับ
รับบทเป็นใครในเรื่องนี้คะ
รับบทเป็นเทนนะครับในซีรีส์เรื่อง Ossan's Love รักนี้เพื่อนายครับ
วันนี้ที่ THHeadline มี mission มาให้โตทำค่ะ
ครับ
ให้เลือกเลขระหว่างหนึ่งกับสองเลือกเลขอะไรคะ
เลข เลขหนึ่ง
ให้ค่ะแต่เราไม่มีคนข้างๆนะสิ
โอ้ยคนข้างๆภายในสามสิบวิห้ามหยุดพูดโอ้โห
แต่เราไม่มีคนข้างๆใช่ไหมเราจะเปลี่ยนจากคนข้างๆที่เราไม่มีเป็นเลือกคนในซีรีส์มาหนึ่งคนมาอวยในภายในสามสิบวินาที
สามสิบวินาที
เลือกใครก็ได้
พี่ชาคริตแล้วกัน
โอเคพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
พี่ชาคริตเป็นคนที่แบบว่าเก่งมากเก่งสุดๆเก่งไปเก่งที่สุดไปเลยการทั้งการแสดงและการอ่าการแสดงและการ character ทั้งหมดที่ได้เข้าซีนกับพี่ชาคริตทำให้ผมได้รับอะไรมาเยอะมากๆเป็นแรงบันดาลใจสำหรับผมสุดๆเลยครับและก็ขอบต้องขอบคุณซีรีส์เรื่อง Oxsun มากๆที่ทำให้ผมมาเจอพี่ชาคริตนะครับนักแสดงเบอร์ใหญ่ขนาดนี้ผมติดตามพี่ชาคริตตั้งแต่ผมอายุประมาณหกขวบแล้วรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆยังไงก็ ต้องขอบคุณพี่ชาคริตมากๆที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ
เรามาพูดถึงซีรีส์หน่อยดีกว่า เรื่องนี้รับบทเป็นใครคะในเรื่อง
รับบทเป็นเทนครับเป็นเอ่อหัวหน้าฝ่ายขายในบริษัทครับ character ก็จะเป็นคนที่แบบเข้มงวดกับงานเข้ม มีระเบียบ แล้วก็แบบส่งงานให้ตรงเวลาแบบ เขาเรียกว่าแบบเนี้ยบเลยดีกว่าเนี้ยบในหน้าที่การงานเลย
เออถามหน่อยว่า
ครับ
เล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของเอิร์ทมิกซ์เลยใช่ไหมคะแล้วแต่เคยเล่น comedy มาก่อนนี้ใช่ไหมเรื่องก่อนหน้านี้
ก็มีความมัน comedy นิดนึงแต่ว่าไม่ได้แบบ comedy เท่ากับเรื่องนี้อย่างกับผมอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเป็นคนนิ่งๆแต่ว่าด้วยความที่เป็นบทอ่ะมันก็จะทำให้เราตัวละครของเราอ่ะจากนิ่งกลายเป็นตลกหน้านิ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ต้องรอดูนะอันนี้มัน spoil ไม่ได้จริงๆพยายาม
มันตลกเกินใช่ไหมมัน spoil ไม่ได้ถ้างั้น
ไม่ได้ไม่ได้ ใช่เป็นตลกเกินใช่ใช่
สวัสดีครับผมริวพุทธิพัฒน์นะครับผมรับบทเป็นนิวเยียครับ
เรามี mission มาให้ริวครับ
อ่า
อยากให้ริวเลือกเลขหนึ่งกับเลขสองอาจจะเลือกเลขอะไร
เลขหนึ่งครับผม ถ้าต้องโพสท่านี้ตลอดชีวิตจะโพสท่าไหนอ่า ท่า ปากจูครับปากจู
แล้วเราต้องอยู่ท่านี้ตลอดชีวิตเลยนะไม่ว่าจะโพสท่าไหนก็ต้อง
อ่า ผมเลือกท่านี้เลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าท่าเนี้ย มันได้ส่งจุ๊บด้วยครับอืมอ่า
signature ของเรา
ใช่ signature ของเราครับ
อยากจะรู้ว่าเรื่องนี้ริวรับบทเป็นใครคะในเรื่อง
รับบทเป็น New Year ครับผมเป็น first jobber เด็กใหม่ไฟแรงครับผมเพิ่งเรียนจบมาก็เข้ามาเป็นผู้ให้คำปรึกษาด้านอสังหาริมทรัพย์เลยครับผมในเรื่องเนี่ยเราเราจะมีความเคารพพี่เฮงมากเนาะเรามองพี่เฮงเป็นลูกพี่เฮ้ยอยากอยากเท่เหมือนลูกพี่แบบลูกพี่ทำอะไรเนี่ยเราจะแบบว่าเฮ้ยคอย support ครับผมอ่า
อ่าตัวละครของริวอะกับนิวเยียอะมีความเข้มข้นในความสัมพันธ์ยังไงมีเข้าไปช่วยอะไรอะคะ
New Year ครับ คือจริงๆอ่ะรู้สึกว่าไปช่วยไหมเราก็มีช่วยนะคือรู้สึกว่าใน อี พี หลังๆต้องฝากทุกคนติดตามครับเพราะว่ามันจะมีความแบบยุ่งเหยิงของของทั้งกราฟเรื่องเนี่ยต้องคอยติดตามเลยเราอ่ะจะคอยเข้าไปแบบเฮ้ยลูกพี่เราต้องอย่างนี้เราต้องอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมาก อี พี หลังๆเนี่ยคือต้องตั้งแต่ อี พี หนึ่งไล่ไปเนี่ยถ้าพลาด อี พี ไหนเนี่ยจะ งงไปเลยต้องฝากทุกคนติดตามนะครับ
เรื่องนี้เป็น comedy เรื่องแรกของริวเลยใช่ไหมคะมีความยากไหม
ยากนะครับรู้สึกว่าการเล่นคอม comedy เนี่ยต้องดึงเอา energy ที่ ล้นมาจริงๆเลยแล้วก็ยิ่ง New Year เนี่ยเป็นเด็กจบใหม่ด้วยเราสมมุติว่าเรามี energy ทั้งหมดร้อยหนึ่งเนี่ยผมเอาสองร้อยมาเล่นเลยนะ
เราได้เข้าร่วมกับเข้าบทกับซีนกับรุ่นใหญ่เยอะใช่ไหม
ใช่ผมผมเข้ากับพี่ชาคริตครับเพราะว่าพี่ชาคริตเนี่ยเป็น boss เนาะเป็นเป็นหัวหน้าเราเราก็มีความเกรงกลัวเราแบบกลัวเฮ้ยหัวหน้าจะจะไม่ชอบเราหรือเปล่าเราจะทำให้หัวหน้า fail หรือเปล่าเราเราเกรงใจพี่ชาคริตมากๆครับแล้วก็เออรู้สึกว่าการที่ผมได้เข้าซีนกับพี่ชาคริตเนี่ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ มีค่าสำหรับผมมากๆผมเก็บเกี่ยวทุกอย่างที่พี่ชาคริตให้ผมได้เพราะว่าเวลาเราเข้าซีนด้วยเนี่ยมันจะมีบางซีนที่พี่ชาคริตบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นพี่เนี่ยพี่จะเล่นแบบนี้นะ แบบพี่ว่าเราเล่นแบบนี้ได้อะไรเงี้ยผมก็จะโอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่
งั้นอยากให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อย
โอเคครับ
ครับ Ossan's Love Thailand รักนี้ให้นายนะครับบอกเลยว่าทุกคนน่าจะให้มีความสุขหลังจากที่ได้ดูไปนะผมทั้งความอบอุ่น ทั้งความ rom-com comedy แล้วก็เสียงหัวเราะเสียงฮาในครอบครัวนะครับผมบอกเลยว่าทุกคนห้ามพลาดนะ
อืม ใช่ ใช่ครับผม on ทุกวันจันทร์นะครับเวลาสองทุ่มครึ่งที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับแล้วก็
หรือใครดูไม่ทันสามารถดูย้อนหลังได้ที่วิวสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
เจอกันจ้า
เจอกันนะครับผม